สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ทีมงานเที่ยงทำครับ ไม่เที่ยงไม่ทำ จะมาหว่านแหกันนะครับคอยดู ว่า ผลจะเป็นยังไงครับ
เตะ
นี่ครับ ลังซิปมาเองเลยนะครับ วันนี้
เจ๊
จะได้กลับแกล้มไหมเนาะวันนี้นี่
แตกไหมโน่เนี่ย
เอา ลองดูครับ
อิล
ครับระหว่างเกี่ยวข้าว ก็จะมีทีมงานครับ เขามาหว่านแหกันครับ นี่ครับ เป็นสระอยู่ในทุ่งนาเนี่ยแหละครับ ไปครับวันนี้ อยู่อะไรวันใบตู คนหวานกับคนสราวนี่คนละคนกันนะครับนี่คนสราวอยู่นี่นี่
สราว
กโลยเคลียร์ไม่
นู่ ไอ้อดตายเหรอ
โอ้ ว่าเลยเอ้ยเอา บังเต้า
ไหนปลา เห็น
นู่นเบียร์บังเอา
โดต่อเลย
ฟราว
อะไรเอ้ย
ไงนี่
ด
เอา
สวยงามครับพี่น้อง
สวยงามมากครับดอกนี้ รอติดตามผลตอนต่อไปครับ ทีมงานสราวลงสระแล้วนะครับทีมงานสราว ภาษาไทยเขาไม่รู้พูดว่ายังไงนะสราวอ่ะ
งม
อ๋องมครับ <laughs> ทีมงานงม เจ้าหน้า มันจะอะไรตัวอย่างเองไม่ได้ตื้อนี่ ไม่น่า เธออยากเรียกน้ำเธอเธอไอ้เช่าเนี่ยเธอก็ได้ยังกาวเตะปีนาวซึ่งเป็นทั้งปีแล้วซื้อตลอด ทีมงานครับรอลุ้นครับ ไอ้จับกระบาลเลยเสือเนอหน่วย
ไงชุบ
รอฮะ เคยนะมุยเต้
អូត្រីវានៅតើក៏ដែលទូខាហើយនេះក៏បងយូរហើយ
อยู่ตุกิเต้
វានៅហើយអារោះបី
នៅតើ
ทีนี้เออบอก
ច្រើននេះ
ทีนี้เออบอก
<laughs> ผู้พยาบาลเนาะอ่ะเนาะ นู่นตรองอ่ะนะโมตรองไง นู่นถ้ารอจะนับนู่น โอ้ จะนับสเนี่ยตะดอเลยสรัม